คนวันพุธเนี่ยได้ไพ่8เหรียญนะ ได้ไพ่8เหรียญแล้วก็7ถ้วย คนวันพุธแล้วก็ราชินีถือไม้เท้างานดีเงินดีนะอาทิตย์นี้นะงานดีเงินดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นะครับท่านที่เงินแย่มาก่อนเนี่ย จะมีคน ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขายความฝันให้คุณความฝันที่นี้อาจจะเข้ามาขายไอเดียในการงานที่ได้เงินแบบบอกว่ารวยรวยได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้คุณวันพุธ นะครับคุณ อาจจะตรงสเปคพอดีคุณอยากจะทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการค้าขายหรือเรื่องธุรกิจหรืองานประจำคนงานประจำอยากลงทุนเป็นเจ้าของกิจการคนทำค้าขายเนี่ยก็ยังดำเนินการไปได้นะฮะคุณเหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับ จะโดดเด่นมากเลยคนวันพุธถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวกช่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรก็แล้วแต่ช่างเสริมสวยช่างฝีมือช่างอะไรพวกนี้ไอเดียคุณบรรเจิดแหละในรอบสัปดาห์นี้เด่นนะครับคิดอ่านจะวางแผนหรือจะออกผลิตสินค้าใหม่ๆก็ยิ่งดีครับคนวันพุธนะครับเลข8เลข7เด่นฮะ8กับ7เด่นมากวันพุธนะฮะต่อไป